ประวัติเทศกาลลอยกระทงมีความเป็นมาเกี่ยวข้องกับความเชื่อทางศาสนาประเพณีโบราณและคตินิยมของคนไทยมายาวนาน โดยสามารถสรุปได้ดังนี้ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ความหมายของคำว่าลอยกระทง ลอย หมายถึงการนำสิ่งของล่องไปตามน้ำ กระทง หมายถึงภาชนะขนาดเล็กมักทำจากใบตองกลีบดอกไม้และประดับด้วยธูปเทียนนาฬิกาประวัติความเป็นมา โดยสังเขป หนึ่ง สมัยสุโขทัย เชื่อกันว่าท้าวศรีจุฬาลักษณ์ นางนพมาศ สนมเอกในสมัยพ่อขุนรามคำแหงเป็นผู้ริเริ่มประดิษฐ์กระทงลอยถวายพระแม่คงคาซึ่งบันทึกไว้ในตำนานนางนพมาศถึงแม้ว่านักวิชาการบางส่วนจะเห็นว่าเรื่องนี้แต่งขึ้นในสมัยหลังแต่ก็สะท้อนว่าเทศกาลนี้มีหลักฐานยาวนานตั้งแต่สมัยสุโขทัย สอง เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธเป็นการขอขมาพระแม่คงคาเพราะมนุษย์ใช้ประโยชน์จากน้ำเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทณแม่น้ำนำทากับการบูชาพระปัจเจกพุทธเท่าสามคติความเชื่อฮินดู บางพื้นที่เชื่อว่าเป็นการบูชา พระแม่งคาเทพีแห่งสายน้ำพระวิษณุพระลักษมี สะท้อนอิทธิพลจากศาสนาฮินดูที่แพร่เข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สี่ ความเชื่อพื้นบ้านไทยขับไล่เคราะห์ร้ายลอยทุกโศกตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความเป็นสิริมงคลปฏิทินจัดงานวันไหน ตรงกับคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองของทุกปีราวเดือนพฤศจิกายนเพราะเป็นช่วง น้ำขึ้นเต็มตลิ่งอากาศเย็นเหมาะกับการทำกิจกรรมริมแม่น้ำพลุกระดาษกิจกรรมสำคัญในวันลอยกระทงประกวดกระทงการแสดงพื้นบ้านแสงสีเสียงลอยโคมทางภาคเหนือผูกความสัมพันธ์คนรักและครอบครัวลูกโลกแสดงแผนที่ทวีปอเมริกาคล้ายประเพณีในต่างประเทศ บางประเทศมีเทศกาลคล้ายกันเช่น อินเดีย ดีปาลี บูชาพระแม่งคา ลาว บุญออกพรรษาและแข่งเรือ พม่า ลอยโคม นกพิราบความหมายในยุคปัจจุบัน ลอยกระทงเป็นเทศกาลที่สะท้อน ความกตัญญูต่อธรรมชาติความสุขทางสังคมและครอบครัวอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมไทย